สำนักงานปปสเนี่ยสำนักปราบเนี่ยก็สืบสวนเชิงลึกมานานแล้ว โดยเฉพาะการแพร่ระบาดของยาเสพติด ที่มาขายให้กับชุมชนต่างๆนะครับ เข้ามายังประเทศไทยและลักลอบนำยาเสพติด เข้ามาขายให้กับชุมชนพม่า แล้วก็ยังมีนักค้ารายย่อย ซึ่งเป็นชาวพม่า เอายาเสพติดไปขายให้แรงงานพม่าต่อ ไม่ว่าจะเป็นที่สมุทรสาคร ที่สมุทรปราการหรือที่ไหนๆก็ตาม ก็ถือว่าเป็นเอเย่นใหญ่ ปรากฏว่าเขาบินมาที่ไทยเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ บินจากย่างกุ้งเข้ามาที่ประเทศไทย สำนักงานปปสเนี่ยใช้เวลาเกือบปีถึงพบตัว ขณะนั้นเนี่ยประเทศพม่าก็ออกหมายจับนะครับ ออกหมายจับโทษของการจำหน่ายยาเสพติด และมียาเสพติดไว้ในครอบครองเนี่ยโทษของเขาคือจำคุกตลอดชีวิต หมายจับที่ประเทศไทยด้วยนะครับ ในฐานะที่เป็นผู้สมคบกับผู้อื่นในการกระทำความผิดนะครับ เพราะนั้นหลังจากที่ส่งตัวไปประเทศพม่า เขาก็จะถูกดำเนินคดี ซึ่งผมไม่ทราบว่าจะอย่างไรก็ตาม แต่ว่าส่วนใหญ่โทษจำคุกตลอดชีวิต ก็อาจจะโดนสัก ยี่สิบ ปี พันโทยี่เซเนี่ยหรือนายชัยวัฒน์พรสกุลไพศาลเนี่ยนะครับ ก็เดิมเนี่ยมีรางวัลนำจับเนี่ยหนึ่งล้านบาท สำนักงานปปสก็เพิ่มรางวัลนำจับเป็น สองล้านบาทในขณะนี้ เดี๋ยวผมจะมอบหมายจับกับเอกสารสินบนนำจับ สองล้านบาท ให้กับผู้แทนของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพม่านำไปมอบให้กับท่านท่านผบตรพม่า เพื่อที่จะดำเนินการต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเงินรางวัลในภาษาพม่านะครับ ภาษาพม่าที่ว่า we have two million baht for him, so if you can catch him, you take money for me two million baht.
Ah,
Okay
thank you.
okay Yeah, respecting when we got the arrest warrant from we try to million baht yeah
Oh yeah, yeah, lot of money, yeah, lot of money.
million baht. And the other guy.